ทีมงานหนีไปไสน้อ <laughs> ครับผม ไปกับไผ
โอ้ย
ไปกับไผ ไปผู้เดียว เอาลูกบ่ไปนำบ่
มาครับด้วย
ลูกบ่ไปนำบ่
มื้อนี้บ่ได้ไปครับ
เอ้ย พี่หนุ่มมายามครับ ทีมงานของเรากำลังจะไปบิน ให้ สห ไล่ขึ้นมาแลกบัตรก่อน
<laughs>
มันคน ไหว ฟ้าเหลืองในนมเขา เขาห่มบ่เฮา
โอ้ อาจารย์วันนี้เต็มยศใช่ไหมครับ
เต็มยศครับ
โอ้ ไม่ครอบใช่ไหมครับ ฟังเสียงใช่ไหมครับ
ฟังเสียง เออ ออกแนวไหนวะ
ออก มันออกแล้ว ไม่ได้อันปิด วันนี้บินอยู่ที่ไหนครับ
สิรินธร
อากาศเป็นไง
ลมประมาณตอนนี้น่าจะ 10 มั้ง
10 นะครับ
10 นะ
เมื่อกี้อะไรนะ ฝนมาวะ
เมื่อกี้ฝน ฟ้าหลังฝน
ฟ้าหลังฝนครับ เดี๋ยวมาบินกับอาจารย์สองคนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศข้างบน
รอ เดี๋ยวให้สมาชิกนะครับ กำลังตามมา
เดี๋ยวให้อาจารย์เทสอากาศก่อนนะครับ
เอาอาจารย์ขึ้นก่อนนะ
โอเค
อาจารย์มาโทรศัพท์กันนี่
อาจารย์ใช้เครื่องสกายนะครับ 3 เบสนะครับ 111 กับร่มแอปโก้ บ่ต้องใส่ นี่นะครับ เครื่องอาจารย์ เดี๋ยวรอดูอาจารย์นะครับ นี่ของผมนะครับ เดี๋ยวเราดูอาจารย์ขึ้น เดี๋ยวผมขึ้นตามนะครับ ผมจะใช้กล้องโกโปรนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับ อากาศสุดยอดมากครับ สิรินธรฟ้าหลังฝนนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาพื้นที่ได้นะครับ ตอนนี้สุดยอด เดี๋ยวบินกับอาจารย์สองคนก่อนนะครับ เดี๋ยวทีมงานกำลังตามมา โอเคครับ เจอกันบนท้องฟ้า
FC มาแล้ว
เนี่ย FC มาเบิ่ง
นี่นั่นโอ๊ก สู้ๆ
เจอกันบนฟ้า <laughs> ไอ้ย่า เจอกันบนฟ้า ครับ สวัสดีครับ
พี่อยากดู
อ๋อ กำลังครับ
กำลังใช่ไหม พวกผมยืนดูรอบๆ ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
นั่งอยู่แถวนี้แหละครับ
โอเคครับ
กินเบียร์รอก็ได้
ถ้ามีเบียร์ก็เอาเบียร์มากินรอก็ได้ครับ
โอ้ ขนาดปั่นมาให้จะเหนื่อยนะครับ ไม่ เมื่อกี้อยู่บ้านหลังนู้นเห็นพี่บินผ่านนะครับ ก็เลย โอ้ อันนี้มันไม่ต้องใช้เนินอะไรอย่างงี้เลยพี่ ขึ้นเลย
ได้ ก็
ต้องวิ่งก่อนไหมครับ หรือว่ายังไงครับ
เดี๋ยวต้องวิ่ง นี่รอดูนี่
คอนโทรลก็ยังไปไกล ห่วย เฮ็ดแฮงแท้
มันมีสองที่นั่งกล้าขึ้นไหม
อุ้ยกล้าครับ
เดี๋ยวรอแป๊บ
เดี๋ยวรอสองที่นั่งมาครับ
โอเค
จริง
ขึ้นได้ไม่
ได้
ได้ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้เสียตังค์
ตอนนี้ช่วงกำลัง test ครับ เขาทำตลาดอยู่ครับ
อ๋อ อุ้ย ไม่เกี่ยว นี่ลองดู ลองดู
แล้วทำไมต้องเป็นกูอะ
เอาไปด้วยกันเลย
ประมาณไม่มาจักโมง มันจะมาจักโมง
ประมาณ 16 ครับ สามล้อมา
4 โมงเย็นแล้วเขามาแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวผม
นี่นะครับ ไปแล้ว ผู้บน เด็กแว้นมาแล้วครับ เด็กแว้นครับ ต่อครับ ต่อครับ ต่อ เอ้ย เด็กแว้นครับ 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 เออ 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 เด็กแว้นครับ เออ รองเท้าไม่ใส่ครับ รองเท้าเสียครับ เด็กแว้น เด็กแว้นครับ เออ เออ เด็กแว้นครับ แว้น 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 อย่างเดียวแล้วครับ เด็กแว้น
ได้หมวกให้ลืมเกือบ
ลมดีมากไหมครับ
โอ้ สุดยอด
โอ้
ฟ้าหลังฝนครับ
โคตรเนียนนะครับ ลมนี่จานบนครับ ลงมาอย่างปลอดภัยครับ แต่ว่าเกิบเสียครับ
ขึ้นไป 33
สุดยอดมาก
56
พี่เอกตะการครับ พี่เอกตะการใจรักในการบินนะครับ ผู้อายุเยอะที่สุดนะครับของชมรม มาดูครับ พี่เอกเทคออฟครับ นี่ เออ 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 ขี้เกียจวิ่งนะครับ นั่งเลยครับ เออ ไปแล้ว มาแล้วครับพี่เอกตะการ นี่ลงมาแล้วครับ อึบ มาดูว่าจะสวยไหมครับ โอ้โห จวด เอ้ย โอ้ย กูสูงแท้ เอ้ย เอ้ย หมด หมด เอ้ย นิ่มนวลครับ เหมือนเดิมครับ
สนุกสนาน
แน่นอน เป็นไงครับ
ปานแต่งได้
ฮะ
สนุกสนานปานแต่งได้เว้ย
โอ้ จักนาที 30 ลองหนึ่ง หรือชั่วโมง
เกือบชั่วโมง
เปิด
ได้คิดว่า
แน่นอนครับ นี่ครับ นักบินผู้อาวุโสครับ
น้ำมันแล้วอะหนุ่ม
เบิ่งจังไดล่ะ ผมหมู่เบิ่ง
มีสาย สายมัน
โอ้ย เหลืออีกครึ่งถัง
โอ้ แสดงว่า
ประหยัดแฮง โอเคครับ พี่เอกลงมาอย่างปลอดภัย ดูอาจารย์บนต่อครับ เอ้ย จะได้คลิปไหมครับ ดูครับ ตอนนี้กำลังเลียบพื้นมาเลยครับ เอ้ย เลียบพื้นมาเลยครับ เอ้ย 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 เลียบพื้นครับ เอิบ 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 ยังแล่นได้อยู่ เออ เออ
โอ้ อากาศสุดยอดมากครับ
โอ้ย ลงมาอย่างปลอดภัย หายละปลา ฮะ
แวะถามเขาอยู่ครับว่าบ่ทันมีครับว่า
โอ้
ลงมาสอบถามเขาอยู่
บ่
มีปลาบ่ บ่ทันมีเขาว่า
เขาได้ยินเสียงวะ
ได้ยิน
ตาย โอเคครับ ลงมาอย่างปลอดภัยครับอาจารย์ครับ รอบนี้มีรองเท้า มีหมวก ครบเซตครับ อย่าดราม่านะครับ รอบนี้
ขอถ่ายรูปคู่กับอาจารย์บน
เอาเบาเลย
ทีมวงสิงห์เก้าครับ รวมกันสองคน 100 กว่าปีครับ
สุดยอดครับ สองท่านครับ ผู้อาวุโสทั้งสองครับ โอเคครับ
ถ้ามีทักใส่คน 200 กว่าปีได้ครับ
ใช่ครับ เอา
แต่สู้ตาย
สู้ตายครับ สู้ตาย นักบินที่ไหนครับ
ฮะ
นักบินที่ไหนครับนี่ อุบล
ครับ เขื่อนสิรินธรครับ วันนี้อากาศดีมาก
อากาศดีมาก
ถ้าใครไม่ได้มาเสียดาย
เรียนเชิญจังหวัดอื่นนะ
เสียดายแย่
ใครอยากมาดูสิรินธรก็มาได้นะครับ อากาศดีมากครับ
ยอด ยอด
นี่ เครื่อง VR ไทยประดิษฐ์ครับ ของป๋าเอก จากการพืชผลครับ นี่ สุดยอด โอ้ กลิ่นอุตลุมหอมใช่ไหม ป๋าเอกจากการ เครื่องสกาย 111 อีเขียวของอาจารย์บนครับ เอา เก๊แล้ววะ โอ้ เก็บแล้วนะครับ วันนี้จะไปรับเมียแล้วว่าประธานแน่นๆ นะครับ แน่นๆ ตรงนี้นะครับ แน่นๆ โอ้ ตะกี้คือว่าแน่นว่านี่ ห่วย มันคือบิดเลยนั่นแหละครับ แม่นบ่ครับ เอาใส่ไหมเบิ่งครับ ผมมันบิดเลยนี่ ขึ้นไปสุดว้าวไปเลยเลยนี่
ใส่
บ่ แต่ว่าใส่แต่ละคนนี่เทคนิคใส่บ่คือกันเลย แต่ละสูตร มาดูประธานเราบินนะครับ กับเครื่องสกายสีชมพูหวานแหววนะครับ 111 กับร่มดูเด็กอาดอน 3 นะครับ ใหม่เอี่ยมจากโรงงานโรงสี <laughs> โรงกลึง <laughs> จากโรงกลึงครับ ดูครับท่านประธานเทคออฟว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ
ไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนแล้ว
แน่จะว่า เนี่ยครับ
เครื่องหัวต่ำที่ไหนที่ข้างล่างข้างบน
บ่พังครับ แต่ว่ากระด้งไปข้างหนึ่งครับ เห็นว่าเบิ่งประธานเฮาเนี่ย รองเท้าก็ครบ ถุงมือก็ครบ หมวกก็ครบ ดูอาจารย์เราดิ <laughs> จะครบเนี่ยยาก ต้องยืม <laughs> ฮะ
ไม่ครบ
ไม่ครบเหรอ
โอ้ย กินได้
มาดูประธานเทคออฟครับ ว่าเป็นยังไง ช่วงจะซับอยู่ ประธาน อู้ โอ้ โอ้ โหดเลยวะ โอ้ ไป ไป เฮ้ย โอ้ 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 แบบโหดอ่ะ โอ้ ปรับไปครึ่งนึงเอา
มันโดนสายได้มั้ง
อะ
ปึ๊กมาเลย
ว่าโดน
เครื่องแห้งมาเลยด้วยนี่
อู้ โหดเลยวะ
เกมเลยนะมัน
เป็นไงครับ
เครื่องแห้ง
อ๋อ ปาเอกเหมือนบอกว่าถ้าเครื่องไม่แรงเนี่ย เอ้ย ไม่ได้ครับ
เช็คบิลเลยเมื่อกี้
ประธานเรา
ครับ เครื่องแรง
ประธานเราสุดยอดเลยแล้วครับ นี่ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็ขึ้นได้นะครับ
เครื่องแรงเฉยๆ
สุดจัดปลัดบอก แล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอ้ย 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 เออ
เครื่องแห้งมาเลยด้วยนี่
เออ แม่นวะ เอ้ย เอาแล้ว
เครื่องแห้งมาเลยด้วยนี่ เครื่องแห้งสิ
ประธานเราสุดจัดปลัดบอก ใช่ล่ะ
เครื่องแห้งมาเลยด้วยนี่
เอ้ย เอ้ย เลียบพื้นมาเลยครับ เอ้ย เจอสกายครับ เจอสกาย 111 ครับ จะชนกล้องไหมครับ เอ้ย เอ้ย ไปแล้ว สกาย มันเนียนเนาะ มันเนียนเนาะ
เนียน สามเดือนเป็นบ่นี่
แม่น นั่น ว่าอัดเข้าไปเสือ
สุดยอดเลย ลองจะเป็นท่อตัวนั้น ท่อโค้ง
เห็นว่าตอนขึ้นตอนลงมันต้องใส่หน้าอกอะนะ
แม่นครับ
หน้าอกผมมันบ่พอ
ท่อตัวนี้แหละสุดยอดเลย ท่อโค้งขึ้น
แต่ว่าผมยัง
ประธานครับ ประธานครับ ประธานสไปรอน โอ้ ห่วย บ่วิ่งว่ะ
ซื้อมาแล้ว
เออ เออ โอ้ย เพิ่นเนี่ย บ่เมาเว้ย
วิ่งแล้ว
อายุหลาย โอ้ เราร่างกายสมบูรณ์ดีเว้ย
วิ่งเลย เลยผมเลยบ่เฮ็ดอีกมาเลย เดี๋ยวเกิดหลับมามันสิ
งานเขา
ลุงสวัสดีค่ะ
งานเขา หลับมางานเขา
เย้ เย้ สุดจัดปลัดบอก ประธานครับ ประธานเราครับ ประธาน ประธาน สุดยอดนี่เลย
เป็นยังไงครับ ร่ม ก็ใส่ป่ะครับ
บอกโอเคหรอมา เอาใหม่ผมต่อเนี่ย
ขาวขาว
ขาวจั่ว
โอ้ย ร่มหมดนี่
จัดไว้ผมเนี่ย ผมวิ่งแล้วนะ โอ้ สุดจัดปลัดบอก ประธานครับ นานๆ เป็นทีครับ สุดยอด สุดจัด นี่ไปไสมาครับ ก็ขึ้นสูง
พัทยา
เออ เออ ไปแล้ว น้าแมน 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 อุบลราชธานี โอ้ ตระการพืชผลครับ อาร์ต อาร์ต มาเอารถขึ้นนะ อาร์ต รถตกหลุม ตอนนี้โฟร์ก็โฟร์นะ ขึ้นไม่ได้ครับ แต่ว่าฝั่งพุ้นบ่จมนะ ฝั่งนี้เครื่องล้อเอา นี่นะครับ <laughs> ออกกล้องนะครับ นี่ครับ คนนี้นะครับ บอกทางบอกว่า ลงไป ลงไป มันว่า ผมบอกว่าอย่าลงนี่
ฮ้องนำกาก
โอ้ย ตายเลยวะ นี่นะครับ เพิ่นบ่ออกความคิดเห็นเลย มื้อนี้เพิ่นเซ็งเป็ดเลย
บอกว่าจะเชื่อหลาย GPS
<laughs> เออ ผมเปิด GPS มาบ่จักนี่ว่ะ
อย่าไปเชื่อ GPS หลาย
เออว่ะ
ขับ 4 แต่ไม่รอด เอาขับ 4 มาช่วยเป็นขับ 8